มื้อเย็นมื้อแรกของพวกเราที่มาถึงเมืองไทยแรกตอนเย็นก็ฝนตกพร้ำๆพ,พวกเราไปฝากท้องที่เบนิฮาน่าที่ศูนย์การค้าริเวอร์ไซด์ปราซ่าที่อยู่ตรงข้ามกับอนันทาราค่ะเบนิฮาน่าจะเป็นบริการแบบเทปัญญากิแสดงจากเชฟค่ะ ะมาย่างเนื้อว,วัววาากิวให้เรากินค่ะเทปัญญากิลีลา,าแรกกินที่เกาะเทริฟ้าค่ะเกาะที่สเปนสนุกดีค่ะเพลินดี みんな。<music> <laughs> đi ăn có đi. Em <laughs> <laughs> làm toán bị bạn 你买拉皮吗？